สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อใครแอบสนใจคุณอยู่ ตอนนี้ใครกำลังแอบสนใจคุณอยู่ ขอดูลักษณะของเขาคนนั้นหน่อยนะคะ อืม คนที่กำลังสนใจคุณอยู่ คนที่แอบสนใจคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ เขามีลัคนาหรือราศีอยู่ในธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุลม เมถุนตุลกุม แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก เป็นคนทางไกลได้นะ เป็นคนที่อยู่ไกลอยู่ห่างจากคุณได้ เอ่อ ต่างชาติก็ได้ ต่างประเทศได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคน คนไทยอยู่ต่างจังหวัดก็ได้ อืม แล้วก็ เขาดูเป็นคนที่มีความเจ้าชู้อยู่ในตัวนะ ผู้อ่านรู้สึกอย่างนั้นน่ะ มีความรักอิสระ ชอบความตื่นเต้น ชอบความท้าทาย เป็นคนที่ มีความรัก มีความรู้สึกดีๆให้กับ คนนู้นคนนี้ <laughs> ก็เลยมีความรู้สึกว่าคล้ายๆกับคนเจ้าชู้อ่ะ ก็ไม่คล้ายหรอก ผู้อ่านรู้สึกว่าเขาเจ้าชู้แหละ เออ อันนี้ต้องบอกตรงๆมันเป็นความรู้สึกอ่ะ คือประมาณว่าเขาเขาอาจจะดีกับคุณ แต่ในขณะเดียวกันอ่ะเขาอาจจะดีกับคนอื่นด้วยก็ได้นะ อาจจะใจดีกับคนอื่นๆด้วย คือไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าใจดีกับคุณแค่คนเดียว ดูแลคุณแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย และอีกอย่างคือ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะดูเหมือนเขาเป็นคนที่อุปถัมภ์ค้ำชูคุณ ให้ความช่วยเหลือคุณ เขาอาจจะเป็นแนวสายเปย์ด้วยซ้ำ แบบช่วยเหลือตอนที่คุณลำบาก ช่วยเหลือตอนที่คุณมีปัญหา เนี่ยไพ่เก้าถ้วยก็ออกมาไพ่คนเจ้าชู้อ่ะ เออ แต่ถามว่าการช่วยเหลือเนี่ย ช่วยแบบบริสุทธิ์ใจเลยไหม บริสุทธิ์ใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ไม่ใช่ เขาหวังผลตอบแทน ผลตอบแทนก็คือ ก็อย่างที่บอกก็ตามตามชื่อคลิปเลยนะคะ ก็คือว่าเขาแอบสนใจคุณนั่นแหละ เขาก็หวังว่าการช่วยเหลือคุณ การให้การการอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ อะไรต่างๆเนี่ย มันจะได้ใจคุณ ทำให้คุณรู้สึกดีกับเขา ทำให้คุณรู้สึกชอบเขา เขาชอบอะไรที่มันท้าทายอ่ะ คนคนนี้ อะไรที่มันได้มายากๆด้วย ยิ่งถ้าสมมุติว่าคุณ ถ้าตัวคุณอ่ะมีแฟนอยู่แล้ว หรือว่ามีคนที่คุณคบหา มีคนคุยอยู่แล้ว มีคนชอบ มีคนที่คุณชอบอยู่แล้ว เออ เขายิ่งรู้สึกสนใจ อืม คนคนนี้เขายิ่งรู้สึกสนใจคุณ เขามีเสน่ห์นะ คนเนี้ย เป็นคนที่ เป็นคนที่ เอ่อ มีความสามารถในเชิงการพูดคุย แล้วโน้มน้าวคนได้ แล้วก็เป็นคนที่มีศักยภาพในการที่จะช่วยเหลือคนอื่นๆได้ คือเขาอาจจะรวย หรือเขาอาจจะมีอำนาจ เขาอาจจะมีเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันทำให้เขาสามารถช่วยเหลือคนอื่นๆได้ รวมทั้งตัวคุณด้วย ก็เลย ก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยดู ดูมี potential อ่ะ เออ ก็จะเป็นเรื่องง่ายในการที่จะดึงดูดคนเข้ามาหาเขา หรือในการโปรยเสน่ห์ในการหว่านเสน่ห์ อืม ข้อดีของเขาก็มี แต่ข้อเสียของเขาก็มีเหมือนกัน ก็คือข้อดีก็คือการที่ช่วยเหลือคนอื่นนั่นแหละ การที่เยียวยาคนอื่น บางครั้งเยียวยาจิตใจ บางครั้งเยียวยาทางด้านของกายภาพ ช่วยเหลือเรื่องของเอ่อ ปัจจัยต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วยเหลือเรื่องเงินทอง หรือช่วยแก้ปัญหาอะไรต่างๆ หรือถ้าช่วยแก้ปัญหาไม่ได้ ตัวเขาเองก็ ช่วยในเชิงของทำให้รู้สึกให้คนคนนั้นอะคนที่มีปัญหารู้สึกแบบสบายอกสบายใจได้ ดูเป็นคนที่ ถ้าดูผิวๆ ดูแบบผิวๆเผินๆเนี่ย ดูเป็นคนดีนะ ดูมีความแบบมีน้ำอกน้ำใจที่ดี ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ซึ่งเขาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ จริงๆเขาก็ตั้งใจช่วย แต่ การที่เขาช่วยคนอื่นๆเนี่ย รวมทั้งช่วยเหลือคุณเนี่ย เขาก็หวังผลอยู่เหมือนกัน อืม เรียกว่าเป็นคนแบบสีเทาๆดีกว่าเนาะ คือ คือไม่ได้ดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไม่ใช่ว่าแบบช่วย ช่วยโดยไม่หวังอะไรเลย ไม่ได้แบบ เป็นแบบขนาดนั้น ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำเพื่อหวังผลประโยชน์ของตัวเองอย่างเดียวถึงจะช่วยอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งก็ช่วย ช่วย แต่ว่าก็ควรจะได้ความ ความรู้สึกดีๆตอบแทนบ้างอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ต้องเป็นการตอบแทนที่เป็นรูปธรรมหรือได้รับผลประโยชน์อะไรที่มันเป็นรูปธรรมอะไรขนาดนั้น มันไม่จำเป็นสำหรับเขานะคะ แต่ที่เขาต้องการก็คือการที่เขาช่วยเหลือคนอะช่วยเหลือใครก็ตาม ช่วยเหลือคุณหรือช่วยเหลือคนอื่นๆเนี่ย เขาก็มีความหวังว่า มันจะต้องมีอะไรดีๆตอบแทนเขามาบ้าง อย่างน้อยก็ในเรื่องของ เอ่อ บารมี บารมีก็จะเกิดกับเขาอะเพราะว่าพอเขาช่วยคนใช่ไหม คนก็จะต้องแบบ เชิดชูบูชาอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าเอาเขาไปพูดในแง่ที่ดีๆให้คนอื่นๆฟังอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะได้มีชื่อเสียงที่ดีๆด้วย เออ แล้วก็ อย่างน้อยๆคนที่ถูกเขาช่วยเหลือเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกดีๆกับเขา มีความรู้สึกเคารพเขาหรือว่ารู้สึกแบบชื่นชมเขาอะไรอย่างเงี้ย นี่คือ เรื่องเล็กๆน้อยๆที่โอเค เขาโอเคกับกับสิ่งเหล่านี้ แต่กับบางคนอย่างเช่นกับคุณอย่างเงี้ย เขาอาจจะหวังมากกว่านั้นหน่อย อาจจะแบบ อยากให้คุณสนใจเขามากเป็นพิเศษ อยากให้คุณมาชอบเขาแบบในเชิงชู้สาวอะไรอย่างนี้ มากกว่า มากกว่าที่จะแบบชื่นชมเคารพเทิดทูน บูชานะคะ <laughs> แต่อยากให้ชอบในเชิงแบบ เอ่อ ชู้สาวในเชิงแบบมาเป็นกิ๊กกักกันอะไรอย่างนี้ อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็แล้วแต่คุณเนาะ ว่าคุณจะอะไรยังไงกับเขา คนคนนี้เป็นคนที่อยู่ในชีวิตของคุณอยู่แล้ว แล้วคุณก็รู้จักเขาอยู่แล้ว เพราะเขาเคยช่วยเหลือคุณ เขาเคยให้ความช่วยเหลือ ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่อย่างที่บอก เป็นคนเก่ง มีความสามารถ เป็นคนที่มี potential มี มีอำนาจ มีบารมี มีเงินทอง อาจจะมีอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ หรือบางคนก็คืออาจจะมีทุกอย่างที่กล่าวมาเลยก็ได้ อืม แล้วก็จะเป็นลักษณะที่แบบ ไม่ค่อยชอบผูกมัดกับใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยกับคุณเนี่ย เขาก็ไม่ได้หวังขนาดที่จะแบบคบหาแบบผูกมัดนะ อืม ก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะคะ แต่ก็ไม่แน่หรอก ตอนนี้อาจจะยังไม่อยากผูกมัดด้วยลักษณะนิสัยส่วนตัวด้วยความที่เป็นตัวตนของเขา ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่พร้อม อาจจะยังชอบชีวิตลั้นลาแบบนี้อยู่ แต่ต่อไปก็ไม่แน่ บางทีถ้าเขาแบบ เอ่อ ได้ลองคบหากับคุณแล้วถูกอกถูกใจ บางทีก็อาจจะแบบอยาก settle down กับคุณเลยก็ได้ ก็เป็นไปได้นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ตอนนี้เวลานี้ผู้อ่านก็ต้องเตือนคุณไว้ก่อนว่า อย่าเพิ่งไปไป ทุ่มเทใจกับเขา คุณรู้สึกดีกับเขาได้ ชอบเขาได้ แต่ก็อย่างที่บอกว่า เขายังไม่ไม่คิดจะผูกมัด ยังต้องการแค่ความสัมพันธ์แบบ แบบ feel good อะแบบ ไปเดทกันได้ คุยกันได้ แต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นแฟนอะไรที่จริงจังขนาดนั้น ยังไม่ถึงขั้นเป็นคนรักที่คบหาจริงจังหรือคบหากันแบบยาวๆ แบบได้ลงเอยกันอะไรขนาดนั้น อืม นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ